สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนวันนี้นะครับ วันนี้มีปัญหานิดหน่อย เราก็บอกว่าเราหลังจากที่มีปัญหามา สองสาม วันเกี่ยวกับเรื่องของตัว Facebook เนี่ยที่เราไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยอยู่ดีก็ถูกเขาดีดออกกระทันหันนะครับ ก็จนบัดนี้เนี่ยมันก็จะมีการ อุทธรณ์ไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตกลงแล้วเนี่ย เราผิดกฎเขาข้อไหนนะครับ แล้วก็มีปัญหายังไงดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็เลย วันนี้หยุดไลฟ์ Facebook นะแต่ว่าทำทางด้านของตัว ใน YouTube อย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้จะเห็นว่าเราก็จะเอาลิงก์ต่างๆเนี่ยไปแปะไว้ในฝั่งทางด้านตัว ของทางด้าน Facebook นะแต่ว่าก็ใช้เป็นการบรอดแคสต์ผ่านทางช่องทางของ YouTube เป็นหลักเนี่ยช่องทางเดียวเลยนะครับ ก็ตรงนี้ หลายท่านอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้มีเด้งเตือนอะไรหรือเปล่าก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้กระบวนการของการไลฟ์เนี่ยผ่านทางด้านของตัว YouTube นะครับ ก็เป็นการผ่านตัวเอ้ยไม่ได้ไลฟ์ผ่านผ่าน Facebook นะก็ใช้กระบวนการผ่านทางด้านของตัว YouTube แทนนะครับ ก็อาจจะทำแบบนี้ไปสัก วันนี้ถึงสักสัปดาห์หน้านะครับ อย่างน้อยสุดเว้นเว้นจากการโดน ตัวทางด้าน YouTube เตะไปสักระยะหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดก็คือเผื่อว่าเออจะได้ไม่มีปัญหาหรือว่าเออไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการถูกแบนช่องหรืออะไรพวกนี้นะครับ จนกว่าเราจะหาเหตุผลหรือหาข้อสรุปได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีปัญหาในการไลฟ์เนี่ยที่ตรงจุดไหนนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าถ้าท่านไหนไม่เจอใน Facebook ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะวันนี้เราปรับลงมาเหลือแค่ตัว YouTube ในช่องทางเดียว แล้วก็พยายามจะใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ นะโอเคนะครับ ก็ มาดูกันครับนะว่ามีประเด็นอะไรที่เราจะต้องคุยกันในฝั่งทางด้านวันนี้บ้างนะครับ ก็ เรื่องแรกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตัวตลาดต่างประเทศก่อนละกันนะครับ ก็บรรยากาศของการลงทุนตลาดต่างประเทศเมื่อวานปรับตัวบวกขึ้นนะครับ ในยุโรปบวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ดาวโจนส์เมื่อวานก็บวกประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานเราจะเห็นการฟื้นตัวได้ดีในหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เอ่อ กลุ่มของทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ถ้าใครจำได้เมื่อเมื่อวันก่อนนะ เมื่อวาน เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ย เราคุยกันว่า NASDAQ มันติดลบ แต่ว่าไอตัวของทางด้าน เอ่อ เอช เอ็กซ์ ซี นะครับ หรือว่าตัวทางด้าน เอ่อ NASDAQ Golden Dragon China Index เนี่ยขึ้นมาบวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์เมื่อคืนกลับกันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือถ้าเราไปดูเมื่อวานเนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวของทางด้าน เอ่อ เอ่อ ตัวทางด้านดัชนี Semiconductor Index หรือ ซอก เนี่ยบวก สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวของทางด้าน เอ่อ เอช เอ็กซ์ ซี เนี่ยเหลือบวก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อวานก็ต้องถือว่ามันก็เริ่มลดระดับความร้อนแรงลงมานะในการบวกของหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อวาน อาลีบาบาก็ยังบวกอยู่แต่ก็จะเริ่มบางๆและ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ฝั่งของทางด้านตัว หุ้นเซมิคอนดักเตอร์อย่าง Texas Instruments เนี่ยบวกสองนะครับ Lam Research เนี่ย บวก หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของทางด้าน Intel บวกเท่าไหร่อ่ะ Intel บวก เจ็ดจุดหก นะ เอ็ม ยู บวก เจ็ด เลยนะ Micron Technology นะครับ ก็เราคุยกันเมื่อวานแล้วว่า Micron เนี่ย มันตั้งสำรองไปเยอะนะครับ เอ่อ คือต้องบอกว่าไตรมาส เอ่อ ต้องบอกว่าไตรมาสสอง คืองบของเขาอาจจะปีแปลกๆนิดนึงนะ แต่เป็นไตรมาสสองปีสองสามเนี่ย ที่ตลาดคิดว่าตอนแรกคาดการณ์ว่าจะติดลบ ศูนย์จุดหกหก เหรียญนะครับ ปรากฏว่าออกมาแล้ว อี พี เอส ของเขาเนี่ยติดลบไปเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า แต่ว่าก็เข้าใจว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยรายได้มันเปลี่ยนไม่เยอะ การติดลบเยอะๆในฝั่งทางด้าน อี พี เอส ของ Micron เนี่ยมันน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องของตัวการ write down พวก inventory ต่างๆนะครับ ดังนั้นเราเลยจะเห็นว่าพอมัน write down แบบเยอะมากๆหนักมากๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าดีไม่ดีไตรมาส ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสที่เลวสุดของตัวไมครอนไปแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับการที่เราจะเห็นว่าราคาหุ้นเองเนี่ยก็ยืนอยู่เหนือ point of control ถูกไหมเพราะถ้าไปดูแล้วเนี่ยประมาณสักเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยแกว่งอยู่ระหว่าง สี่สิบแปด ถึงประมาณสัก หกสิบสี่ นะซึ่งเราก็จะเห็นว่ากลางๆทางก็คือ ห้าสิบหกอ่ะที่เป็นจุดที่มี volume มีอะไรเยอะด้วยดังนั้นพอราคาหุ้นหลังจากมันรับข่าวร้ายรับหลายๆอย่างไปแล้ว แล้วมันก็มีโอกาสที่มันจะเป็น bottom ในระยะสั้นของผลประกอบการเนี่ยเเราถึงเห็น ตัวของทางด้านราคาหุ้นเนี่ยก็เลยมีการฟื้นตัวดีขึ้นมานะครับ โอเค นะดังนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยหนังของคนละม้วนเลยในฝั่งของด้านตลาด ฝั่งต่างประเทศหรือฝั่งอเมริกาก็กลายเป็นว่าเทคโนโลยีหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐนะครับหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เองเนี่ยก็มีการ rebound มีการฟื้นตัวขึ้นมา เดี๋ยวเราลองมา ลองเช็คดูคร่าวๆนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือเราจะเห็นว่าพอมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับเอ่ออย่าง SOX เองเนี่ยอยู่ในจุดไหนละ อ่าก็จะเห็นว่า SOX เองเนี่ย เอ่อถ้าไปดู Minervini เท็น Template ข้อดีก็คือมันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันมาได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยืนเหนืออะไร high เดิมตอนช่วงประมาณแถวปลายปีได้ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองก็คือว่าเออ อาจจะมองไม่ดีก็ได้ว่าเฮ้ย จิ้ม high หน่อยๆตรงนี้มันมี divergence ใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็มีหลายด่านที่เป็นตัวช่วย อาจจะเป็นการตีออกข้างเฉยๆก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเออในฝั่งของตัวหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ เออก็ต้องบอกว่าน่าจะมีมีต้องบอกว่าตอนนี้ที่ฟื้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไป ผมคิดว่ามันมี room ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะกลับไปเป็น new high นะครับอยากให้ลองกลับไปดูหุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเรา หุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเนี่ยอาจจะไปดูดัชนี e-tron ไม่ได้ เพราะว่า e-tron เนี่ยมันถูก dominate ด้วยตัว Delta นะครับ แต่สมมุติถ้าเราไปดู HANA ไปดูตัวทางด้าน เค ซี อี เราจะเห็นภาพว่า เออเดี๋ยวต้องต้องไปดู HANA ก่อน สมมุติไปดู HANA ดู เค ซี อี บ้านเรานะ ก็จะเห็นว่าเออมันก็เป็น pattern ของการทำไมครับ break Minervini เท็น Template แล้วก็ทำไมครับไต่เส้น ห้าสิบ วันถูกไหม ไต่เส้น ห้าสิบ วันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเออยืนไม่อยู่แล้วก็จะลงแรงๆกลับมาแถว สองร้อย วันอีก เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโอเคตอนตลาดเองพยายามจะตีขึ้นก็ตีเร็วมากเลยนะตีเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจาก bottom แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ในฝั่งอเมริกาหลายๆตัวก็ตีกลับมาในระดับที่เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะตีขึ้นมาในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆตัวเลย นะหรืออย่างตัวของทางด้านไมครอนเนี่ย bottom ของเขาคือประมาณเท่าไหร่ สี่สิบแปด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสจะไปแถววันสักตีว่าเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงว่าการการตีไปของของเขาเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นเบรกอาจจะเบรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วได้ได้รอบประมาณแถวเท่าไหร่ห้าสิบสองถึงหกสิบก็ตรงนี้สิบเหรียญเบรกขึ้นไปก็ได้โมเมนตัมสิบเหรียญก็แปลว่า ตกประมาณแถวเจ็ดสิบต้นๆทั้งพอดีเลยนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในโซนตรงนั้นจะเป็นโซนที่เรียกว่าก็จะมาเจอบาทาเหินหาวอ่ะแถวๆนี้ได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันดังนั้นเราก็เห็นภาพว่าโอเคโอกาสที่เราจะเห็นหุ้นเซมิคอนดักเตอร์สหรัฐอเมริกาฟื้นตัวจากปัจจุบันในระดับหนึ่งเป็นไปได้แต่การขึ้นไปในระดับหนึ่งตัวนี้จะเริ่มเป็นระดับที่เรียกว่ามีโอกาสที่มันจะไม่ไปต่อไม่ได้นะเราจะเห็นว่าการขึ้นหรือการบวกขึ้นในตอนช่วงนี้ของหุ้นเซมิคอนดักเตอร์สหรัฐอเมริกา หรือหุ้นเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากการที่ผลประกอบการมันดีนะ แต่มาจากข่าวของการลดต้นทุนนะอย่างเช่นตอนนี้เราเห็นข่าว คนในกลุ่ม tech อเมริกาเนี่ยโดนลดตำแหน่งงานไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งในช่วงประมาณไตรมาสแรกนะครับหลายๆธุรกิจหลายๆบริษัทพอมีการลดตำแหน่งเหล่านี้ลงไปเนี่ย มันก็จะเห็นการ ลดลงของตัวต้นทุนต่างๆเนี่ยเป็นไปได้คือตอนนี้เราจะเห็นว่า กำลังซื้อหรือ demand หลายๆตัวยังไม่ได้กลับมานะหรืออย่างถามว่าตอนนี้คนมองไมครอนดีก็ไม่ได้แปลว่าไมครอนจะรายได้กลับมาดีนะแต่คนมองว่าไอ้ forward guidance ไปข้างหน้า ระดับของ inventory ที่มันปรับตัวลดลงแล้วจะทำให้ inventory เองเริ่มทยอยพอพอ inventory มันลดเริ่มลดลงเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสัญญาณที่เออเดี๋ยวช่วงต่อไปมันน่าจะเริ่มทยอยดีขึ้นเนี่ยนะครับจากเดิมที่พอมี inventory เยอะๆแล้วทำยังไงดีล่ะเดี๋ยวของมันจะเก่าเกินไปต้องมีการทยอย ขายต้องมีการทยอยลดต้องมีการ write down valuation บาง value ของ inventory ไปหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็น factor ที่มันกดดันแต่วันนี้พอ inventory มันถูกเคลียร์ลงไปพอสมควรแล้วหรือ inventory ไม่เยอะแล้วเนี่ย แรงกดดันในฝั่งของการ write down เพราะนั้นก็คงจะไม่มีนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าดังนั้นเลยต้องลองนิดนึงว่าไอ้ราคาที่ขึ้นของกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันไปได้นะแต่ว่าการไปตรงนี้มันเป็นการไปเพราะว่าเรื่องของฝั่งต้นทุนเป็นหลักเลยแต่ยังไม่ได้แปลว่า industry กลับมาดีถ้าจะมีจุดที่ industry กลับมาดีที่เป็นไปได้อาจจะเป็นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับดังนั้นก็ หุ้นต่างประเทศตรงนี้ก็ลองตามดูผมคิดว่ามันอาจจะให้ sentiment บางอย่างที่เป็นบวกได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปบู๊อะไรกับมันมากนะครับกลับมาที่บ้านเรานะกลับมาที่บ้านเราเมื่อวานก็มีการประชุมกนง.ครับ นะก็จะเห็นว่ามีการประชุมกนง.นะครับวันที่เมื่อวานแล้วก็ผลก็ออกจะเป็นไปตามที่เราค่อนข้างจะคาดกันว่าเนี่ยไอตัวทางด้านไอ มีการ เพิ่มดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยคะแนนเสียงที่เป็นเอกฉันท์นะทำให้ดอกเบี้ยนโยบายเราขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีหลายๆอย่างที่อาจจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะเช่นมีการปรับเพิ่มปรับ จี ดี พี นะอย่าง จี ดี พี เนี่ยจริงๆตอนแรกเขามองปีนี้ สามจุดเจ็ด นี่ปรับลดลงนิดหนึ่งเหลือ สามจุดหก นะแต่เราก็จะเห็นว่าในฝั่งของตัวที่ดีอ่ะก็ยังเป็นการดีจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะซึ่งเราจะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย เพิ่มขึ้นเนี่ยส่งผลบวกต่อการจ้างงานและรายได้แรงงานเพราะว่าถ้าใครเคยฟังเรากันมาตลอดเราก็จะเคยคุยตัวเลขว่าไอ้คนที่ทำงานในภาคของทางด้านการท่องเที่ยวภาคบริการพวกนี้รวมๆกันแล้วมันประมาณสิบล้านคนไอ้สิบล้านคนพวกนี้ ตกงานโดนลดเงินเดือนไปเยอะในช่วงของสถานการณ์โควิดแต่วันนี้พอทุกอย่างมันเริ่มกลับมาดีคนเริ่มกลับมาเที่ยวต่างชาติเริ่มกลับมานะครับไอ้พวกนี้มันก็จะเริ่มปรับดีขึ้นเพราะฉะนั้นพอคนกลุ่มนี้เริ่มกลับมามีรายได้กลับมาถูกจ้างงานกลับมามีเงินเดือนที่เพิ่มสูงขึ้นหรือว่าถ้าทำงานโรงแรมแล้วกลับมาได้ service charge เนี่ย นะครับ คือซึ่งบางที service charge มันมากกว่าเงินเดือนหลายเท่าเลยนะ ลองลองคิดดูว่าบางทีเราเป็นพนักงานธนาคารเอ่อพนักงานเอ่อพวกโรงแรมที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นกระบี่ภูเก็ตเนี่ยบางทีฐานรายได้เงินเดือนโรงแรมอาจจะอยู่ไม่เกิน สองหมื่น นะ แต่ถ้าอยู่โรงแรมดีๆอาจจะได้ service charge ประมาณ หกหมื่น คือนึกออกไหม service charge สูงกว่าเงินเดือนสามเท่าอย่างเงี้ยกลายเป็นเงินเดือน แปดหมื่น นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันชีวิตมันต่างกันมากเลยนะตอนที่เงินเดือนมันเหลือไม่ถึง สองหมื่น แถมแถมตอนเหลือไม่ถึง สองหมื่น เนี่ยอาจจะถูกลดเงินเดือนไปครึ่งหนึ่งด้วยนะเพราะเพราะว่าโรงแรมไม่มีแขกใช่ไหม นะแต่ว่าวันนี้พอมันกลับมาเนี่ยโหมันเป็นการกลับมาในระดับที่เรียกว่าจากเงินเดือนหมื่นนึงอาจจะกลับมาเป็น แปดหมื่น อย่างเงี้ยมันขึ้นมา เจ็ดแปด เท่านะ ชีวิตหลายๆคนมันจะเปลี่ยน ต้องเรียกว่าหลัง หลังบาทาเป็นหน้ามือเลยอ่ะเพราะว่าเออพอมันเป็นช่วงที่ไม่ดีเนี่ย รายได้ไม่มีกลายเป็นหนี้เสียบางทีกู้ยืมมาก็มีปัญหาด้วยนะแต่ว่าพอตอนนี้รายได้เริ่มกลับมาปกติแล้วก็จะกลับไปคืนหนี้ได้นะสถานการณ์หลายๆอย่างก็จะดีขึ้นกำลังซื้อก็จะดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะที่จะทำให้ภาพของการบริโภคต่างๆมันดีขึ้นดังนั้นจะเห็นว่าในช่วงหลังเนี่ยเราจะมาพูดหุ้นค้าปลีกก็น่าจะเยอะเพราะว่าการดีและลอกแรกของการเปิดเมืองเนี่ยมันจะมาจากการท่องเที่ยวและหุ้นที่มันเป็น direct การท่องเที่ยวแต่พอมาถึง step เนี้ยมันจะเป็น step ที่คนเริ่มลืมตาอ้าปากได้คนเริ่มกลับมาดีขึ้นการบริโภคกลับมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มหมุนจากหุ้นที่เป็นการท่องเที่ยวคือหุ้นท่องเที่ยวก็ยังดีอยู่แต่จากนี้ไปมันอาจจะไม่ได้เก่งมากเหมือนรอบแรกๆจากนี้ไปไอ้ตัวที่มันจะเก่งก็เป็นพวกที่มันมาได้ความดีในรอบนี้หรือมาได้โมเมนตัมของการบริโภคที่มันจะเริ่มดีขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่มันจะเป็นกำลังซื้อที่ดีตามมานะครับ โอเคนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกบ้างนะครับ นะก็การส่งออกสินค้าเริ่มเห็นสัญญาณ ฟื้นตัว หลังจากหดตัวในช่วงก่อนหน้าแต่ว่าการฟื้นชัดๆมันน่าจะเกิดในครึ่งปีหลังอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคือคือถ้าใครไปดูนะครับเอ่อผมคิดว่าเราก็จะเห็นภาพนี้นะว่า เอ่อตัวเลขส่งออกวันนี้เดี๋ยวจะมีการแถลงประมาณ สิบโมง ผมก็รอฟังอยู่นะว่าจะเป็นยังไงนะก็ ตอนนี้ตอนนี้คุณจุรินทร์ไม่ว่างมาแถลงแล้วอ่าถ้าก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าคุณจุรินทร์มาแถลงนะตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าคุณจุรินทร์ไม่มาแถลงเพราะอะไรเพราะว่าเออไปเดินสายอยู่นะหรือว่าหรือว่าตอนนี้คือตัวเลขมันไม่สวยเพราะตัวเลขมันติดลบนะก็เลยให้ให้รัฐมนตรีช่วยมามาแถลงแทนแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นคุณจุรินทร์นะเอกสารเอกสารเนี่ยทำมา presentation เนี่ยจะมีหน้าคุณจุรินทร์ประมาณครึ่งหนึ่งของสไลด์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ก็ค่อยๆเป็นข้อมูลนะก็ เราจะเห็นว่า ตัวเลขคาดการณ์การส่งออกเดือนกุมภาพันธ์จะชะลอตัวต่อเนื่องจากมกรานะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเราคุยกันมาตั้งแต่ปลายปีแล้วเพราะว่าถ้าใครจำได้เนี่ยเราเคยโชว์โชว์ชาร์ตไหนชาร์ตนี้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  ชาร์ตอยู่ไหนอะชาร์ตอยู่ไหน เอามันไปไหนแล้วชาร์ต เออชาร์ตหายไปไหน เออลืมไม่รู้ชาร์ตอยู่ไหนแต่ว่าถ้าใครจำได้ตอนปลายปีเราเราทำให้เห็นว่าเฮ้ยตัวเลขของการส่งออกในช่วงพฤศจิกธันวาซึ่งมันอาจจะลงไปแตะแถว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันลงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย แล้วก็พอมาถึงปีนี้มันก็น่าจะอยู่ในระดับลบห้าถึงลบสิบนะครับเพราะว่าตัวเลขของการส่งออกเราปีที่แล้วเนี่ยสองสองขึ้นไปสูงมากนะช่วงต้นปีนะ นะมันจริงๆมันสูงตั้งแต่ปลายปีสองหนึ่งแหละแล้วก็วันนี้ตัวเลขส่งออกเราถอยกลับมาเหลือประมาณเท่าๆกับพอๆกับใกล้ๆปีสองพันสิบแปดนะเพราะฉะนั้นก็มันก็ถ้ามันเกาะสองพันสิบแปดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็คงจะเห็นการลดลงตัวเลขระดับประมาณแถว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งปีหลังเดี๋ยวไปดูว่าเศรษฐกิจโลกต่างๆจะฟื้นตัวหรือเปล่าและจะฟื้นตัวมาในภาคไหนนะครับดังนั้น ภาพรวมๆนะ จากเรื่องของการประชุมกนง.เมื่อเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยการที่กนง.ขึ้นดอกเบี้ยแบบเอาเอกฉันท์เลยอ่ะแสดงว่า โอกาสที่มันอาจจะเห็นการขึ้นต่อในรอบหน้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเงินเฟ้อเราก็ยังยังอยู่ในระดับที่ที่มันอาจจะเป็นใจแล้วจังหวะนี้ขึ้นดอกเบี้ยมันจะไม่ค่อยกระทบกับเศรษฐกิจเท่าไหร่เพราะว่ามันมีโมเมนตัมในการฟื้นตัวที่สำคัญก็คือเราไปดูเรื่องของตัวภาพของการไหลเข้าไหลออกของเม็ดเงินก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย เอ่อเงินไหลเข้าตลาดตราสารหนี้นะแต่ก็ยังบางๆอยู่นะแต่ผมคิดว่าในภาพตรงนี้ เอ่อจังหวะนี้อัตราส่วนต่างดอกเบี้ยไทยสหรัฐมันยังค่อนข้างจะห่างนะก็คือประมาณแถวเท่าไหร่อ่ะ จาก สามจุดห้า ตอนนี้ก็เป็น สามจุดสองห้า นะก็ก็ผมคิดว่าถ้าในอดีตเนี่ยประมาณสัก สองถึงสองจุดห้า กำลังดีนั่นแปลว่าโอกาสที่เราจะเห็นเอ่อซึ่งตอนนี้เดี๋ยว ก็ต้องบอกว่าเราก็จะอาจจะเห็นการขยับขึ้นน่ะของการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเราต่อเป็นนี้เป็นไปได้นะดังนั้นก็เพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันก็จะเป็นการขึ้นไปแล้วขึ้นเลยไม่ได้อะขึ้นแล้วต้องต้องตรึงมันไม่ใช่การขึ้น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 เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันจะไม่ใช่ดอกเบี้ยขาขึ้นที่ที่แข็งแกร่งมากๆลักษณะแบบนี้ผลดีต่อกลุ่มธนาคารมีแต่ก็จะจำกัดนะครับดังนั้นก็แปลว่าโอเคกลุ่มธนาคารระวังนิดหนึ่งด้วยว่าถึงแม้ fundamental ไม่ได้มีอะไรแต่ในเชิง tactical asset allocation แล้วเนี่ยการผ่านจุดที่มันดีที่สุดของดอกเบี้ยไปค่อนข้างจะเร็วหรือการฟื้นตัวมันช้าเนี่ยมันก็จะทำให้ ราคาอาจจะไม่ได้ไปดีมากนักหรืออาจจะถูกลดน้ำหนักการลงทุนได้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปเข้าอีกหนึ่งรายการแล้วก็สรุปเร็วๆเลยแล้วกันนะวันนี้หุ้นแนะนำเลยแล้วกันว่าเอาอะไรดี เอ่อก็จะเป็นตัวของทางด้านกันกุล ดีเพนเมเจอร์ ซี อาร์ ซี ครับนะ เอ่อกันกุล ดีเพนเมเจอร์ ซี อาร์ ซี กันกุลคุยกันไปอยู่แล้วว่าเพราะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศ ผู้ผ่านเข้าขายไฟนะวันที่ห้าเมษายนผมคิดว่าน่าจะมีชื่อกันกุลจำนวนหนึ่งเลยแหละนะจากการยื่นไปยี่สิบเจ็ดโครงการสูงที่สุดคนที่ผ่านสูงสุดเลยคือกันกุลนะดังนั้นการกลับมาในโซนแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบวัน สี่บาทแปดสิบ เก้าสิบ เป็นไปได้นะผมคิดว่าตรงนี้ก็มองกันกุล ดีเพนเมื่อวานมี analyst meeting นะครับก็ต้องบอกว่าเราเห็นราคาหุ้นลงมาเยอะนะจากสิบสองลงมาเหลือแปดใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าตรงนี้ผลประกอบการเขาน่าจะมีการฟื้นตัวและหลังจากต้นทุนหลายๆอย่างที่มันอิงราคาน้ำมันเนี่ยมันจะทยอยกลับมาสู่ปกติมากขึ้นแล้วก็เราเห็นแผนการเติบโตแผนการขยายสาขาต่างๆที่มันจะบูสต์การเติบโตในปีนี้อย่างน้อยก็น่าจะกลับไปแถวสองร้อยวันนะเก้าบาทสี่สิบดังนั้นก็ ดีเพน ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจแล้วก็เมื่อวานเพิ่งมี analyst meeting ไปด้วยนะครับ ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี มีข่าวว่าจะเตรียมเข้าซื้อต้องต้องดูตัวนี้ ซี อาร์ ซี ตัวนี้ ซี อาร์ ซี ก็ มีข่าวว่าจะมีการเข้า เอ่อไปซื้อค้าปลีกของเวียดนามนะครับก็ตรงนี้เราก็อาจจะพอเซตเอาไว้ได้นะว่าเอ้ยโอเคอย่างน้อยสุด สี่สิบสี่บาทเป็นแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นปัจจัยบวกจริงเราควรจะเห็นภาพการฟื้นตัวของราคาหุ้นขึ้นไปจากในโซนแถวๆนี้นะครับดังนั้นก็ถ้าไปดูราคาเหมาะสมตลาดที่ทำเอาไว้ก็คือจะอยู่ประมาณแถวห้าสิบบาทนะครับตัวสุดท้ายก็คือเมเจอร์นะก็ราคายังไปติดแนวต้านแถวสิบเจ็ดบาทอยู่นะแต่เราก็คิดว่าเราก็ลุ้นนะครับในการผ่านโซนนี้ขึ้นไปก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะจำกัด downside ได้แล้วก็มี cash flow ที่ดีดังนั้นช่วงเวลาตรงนี้ตลาดอาจจะใช้เวลาในการสร้างฐานแถว หนึ่งพันหกร้อย นิดนึงนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตรงนี้เอ่ออาจจะเห็นการดึงหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมาเก็งกำไรมากขึ้นก็ตรงนี้ไม่ต้องกลัวกับตลาดมากนักแล้วก็รอจังหวะแล้วก็รอเวลาตลาดอย่างเดียวแต่ว่าให้สามารถที่จะเลือกหุ้นในการลงทุนหลายตัวได้นะครับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ